สบายดีป้าลุงสบายดีพี่ป้านาอาบสมองสุบอนบสุกุสุคน พบเพาะกันอีกแล้วป้าลุงกับซ่องน้องเอินป้าลุง มื้อนี้ก็มาฮอดพี่ป้าลุงเอ้ย สวนหมากโม หมากแตงโมน้องอันนี้ สวนแตงโมป้าลุง มีแต่หมากใหญ่ๆแต่ว่ามันพานาสุกป้าลุงเอ้ย มีแต่หมากใหญ่ๆปะลุงเอ้ย หมากคุลุคุโลอยู่ ลายตากะกราบขอโทษขออภัยเด้อปะลุงเด้อ มันสุกแล้วได้นี่นี่นะ ปิดปิดเอา ส้มหมักแตงโมปะลุงเอ้ย กำลังปะลุงกำลังแต่ว่าพันธุ์ซุกดอกเพราะว่า มันยังบ่ใหญ่ แล้วก็ สำหัว ขนาดมันบ่ใหญ่ได้นี่ <coughs> ย่าโฮดมันแล้วนี่นะ มากับ ลูกไส้หลาเจดำปะลุงเอ้ย ปาดหมากนี่ ต้นชุกเลยนะนี่ ปิดปิด ตามันตีแล้ว ปาดหน่วยใหญ่อะลี มาแถวนี้คือหน่วยใหญ่แท้สนี่ บ่ได้อาทั่วสุดด้วยฮะ อันนี้พันธุ์ใหญ่นะ หน่วยใหญ่โพดโพ หน่วยซ้ำนี่นะนี่เขาขายนะสามสิบพัน อีมิท่อนซื้อมือนะไปส่งเคยนะไป ไปส่งเคยนะ สักหาพันนะหน่วยนี่น้อยนึงซ้ำนี่ ฮะ ทางออกมาเด้ ทางออกมาบันใหม่เด้ เออ นี่มีน้ำกินด้วยนะ จะคุมนี่นะนี่
พันกว่า
พันกว่าคุม แทนที่เห็ดเป็นของคู่ของคู่เนาะ
ก็เป็นคู่เลยนะเว้ย
เป็นตาแบบอืมใครรอกดูดใช้คล้องใช้คล้องมันหรือเปล่านี่
มันยังหน่อยก็โคตรหาละ เลือกคุ้มใหญ่ๆนะดูดขึ้นมาเห็นคุ้มเลยตามมาคุ้ม
<laughs> เนี่ยพายอยู่กูตะกี้มันสูงเนาะ
คุ้มดูที่ทาง ไปมา
สุมายังสูง
มากินหมักโม
บักบักต้นมันมันนั่นเบิ่งบักโมมันเบิ่งได้ก็มันจังหัวสุกนะมึงเห็นได้ก็งัว
เอายางไปหอนแล้วมันก็บอก
<laughs> สุกสุกสุก
หมูจะให้บิดมาผ่าเบิ่งแม่ แต่เอาบ่วงจีบมาน่ะ
จุกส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 ุก วิธีเบิ่งหมักหมูย่างไก่เอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันสิบอกเองว่าสุกสุกสุก ตั้งนั้นหน่วยใหญ่เนาะทางนี้หน่วยน้อยเนาะ มันดินบ่งามบ่จ้ะ หน่วยน้อยเลือกเบิดคูโตเอาคูกูก็คูเหงาอะไรในนี้
เลือกมาหน่อยมันก็ยังถึงไม่
มักน้อยมันยังขึ้นมากับปิดเนาะเลยเอาอัน เอาคุ้มแล้วจัก
สองเดือน
บ่นี่เอาคุ้มแล้วจักหมากนะ
สี่เดือนสองเดือนสามเดือนแล้วก็
บ่นี่
เดือน
เอาคุ้มแล้วจักหมาก
เบี้ยละหมา
เบี้ยละหมากเครือละหมาก
ได้หมากใหญ่
เป็นเบี้ยหนึ่งเลยแล้วมันจะออกจากเกลือกระย่างจะอาหมากเดียว คุ้มละหมาก
จังหมากใหญ่
กันนั่นแหละถามว่าคุ้มละหมากบ่
เดือนกับช่องหมากของคุ้มกัน มันมีช่องเบี้ย
เป็นแต่สิลำบากลำบน
งอกหน่วยละห้าหน่วย
เอาบ่หาหน่อยบ่งงัว มันได้สิใหญ่เนาะเครือน้อยๆนึง มาโตอยู่ห่มผัด หน่วยใหญ่อยู่ โตอยู่ห่มน่ะใหญ่เลยนี่มันคือบ่ซื้อเต้นมากางให้มันเอ้า สั่งว่าอ้าวขนาดน่ะตัวอยู่ห่มน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอานี่มันคือมีซองสีนี่นะ สีขาวด้วยนี่เนาะ นี่สวนของเราปีที่ว่าปีที่ว่ามึงปิดเมื่อนหน่วยซ้ำมันให้นะเราบ่ได้ปลูกบ่ปีนี้ ปอง หน่วยละเท่าไดก็นี่มึงมึงซื้อนะ ปาดน้ำเมื่อเอาไว้ตั้งเท่าไรมื้อยังบ่ได้สุกเด้อค่ะ หมักหมูหมักแตง ต้นมะย่างกายดูหาตัวได้ซุกนะ
เขาสิไล่ตี หาอย่างใกล้หมู่
ซุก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 บ่
ห้องน้ำลังบุซื้อวันเวทนี่แหละ
แปลกเด้ นี่น่ะหมักหมูน้อยนะตัวเขาปิดนี่เก็บมือต้ม มันเก็บหลายมือ เก็บมือให้บักฮำมาเด้ เก็บมือให้บักแทนมันมากมาก พันก็คุมปะลุงเอ้ยป้า แบบแม่ย่าเนาะอันนี้นะเพิ่นปลูกคู่ปีฮะเขาเคยเฮ็ดแล้วแบบเขาก็บ่เมื่อยนะปะลุงเอ้ย บ่ลินล้นหากับบ่ลินล้นเฮ็ดก็บ่ได้ปะลุงเอ้ย กกใหม่ลายอีหลีเนาะ กกจิกลายอีหลีว่ะ ขึ้นไปเอานะนะคันสิตึกนะขึ้นไปเอาแฮ สิพาไปเบิ่งหอบๆเนาะปะลุงเนาะ ป้าปะลุง ปะลุงสองหน่วยนี่ปักใหญ่ อ๋อที่ตัว สองหน่วยบักใหญ่เลย แถวโฮมนี่มีแต่หน่วยใหญ่งามๆ ฮัสพายางส้มเบิ่งปะลุงเอ้ย เอาลงมาพี่ ให้เอาน้ำตุกใหญ่นี่เด้อนี่ ให้สิพา ป้าลุงพี่ป้านาอาเราเบิ่งป้าลุงเอ้ย ป้าลุง เคยเห็นบ่ป้าลุงสวนหมักโมพัน กัวขุม มีแต่หน่วยใหญ่ๆ บางไห่ก็บ่ใหญ่ป้าลุงเอ้ยแบบ ปลูกใส่ไห่นาเลยป้าลุง มองไปซะนี่ว่าเนี่ยว่ามองปลาเซ่น่ะ ว้าวหน่วยนี่ปะลุง ทั้งนั้นซองให้ปะลุง โมเมนต์ซองให้ตัวลอยคุ้มบ่จักเรียวให้ละลอยคุ้มบ่จัก ไม่ใช่งัว <laughs> หน่วยบักใหญ่
ลูกกะลีไหน เอามีดครับบวกลงมาหน่อยเด้อ
อาแต่บ่วงก็พอ
ที่นี่ ไม่ได้พูดเป็นบ้า
หาหน่วยใหญ่อ๋อ
เสียงเนี่ยกว่า
พอดีบ่หน่วยห้ามบ่ หึ โอ้ย
นี่
ตามันบ่ทันอานะซ้ำ
ใช่ มันตีล่ะ
ยัง อีกเดือนหนึ่งพอดี
เดือนหน้าจะขึ้นมาก
เออเดือนหน้าคืออยู่ สิลงน้องปะลุงเอ้ยจักสิได้ป่าหรือจักสิได้เปียกมือ เราเบิ่งรถส้มคลิปหน้าปะลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อปะลุงเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ปะลุง สบายดี